การติดตั้งเครื่องสูบน้ำจากคลองบางเคียน ซึ่งเป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมจากจังหวัดพิจิตร เข้ากักเก็บในพื้นที่นา เป็นการวางแผนเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยแล้ง และฝนทิ้งช่วง ของชาวนาในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ เพราะขณะนี้หลายคนลงทุนทำนาแต่ฝนไม่ตก นายแมนกลิ่นพงษ์ชาวนาบอกว่า มีพื้นที่นากว่า สี่สิบ ไร่ ตอนนี้ต้องแบ่งพื้นที่นา ยี่สิบ ไร่ ไว้สำหรับกักเก็บน้ำ และอีก ยี่สิบ ไร่สำหรับทำนา เพราะเสี่ยงน้ำไม่เพียงพอ เนื่องจากน้ำคลองสาธารณะเริ่มเหลือน้อยลง จึงเตรียมรับมือ
ก็ต้องเตรียมเตรียมกักเก็บว่าถ้าใครกักเก็บได้ก็กักเก็บ ขนาดตอนนี้ขนาดผมกักเก็บมันยังแห้งอ่ะ ยังแห้งยังได้น้ำไม่เต็มที่ นะก็เก็บเขาไว้พอ ประมาณ เพราะเคยทำนาสี่สิบไร่อะนะ ก็เหลือรถหนึ่งแค่เหลือแค่ยี่สิบไร่ เก็บน้ำซะยี่สิบไร่ เอาไว้ ต่อสู้กับภัยแล้ง
ข้อมูลของโครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่า แม้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ขณะนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำสายหลัก ทั้งแม่น้ำปิง ยม น่าน และแม่น้ำเจ้าพระยา มีน้ำน้อย เพราะระดับน้ำในเขื่อนหลักอย่างเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ไม่สามารถส่งน้ำได้มากตามปกติ ทำให้น้ำในระบบชลประทานมีน้อย ประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม ฝนอาจทิ้งช่วง จะเกิดปัญหาภัยแล้ง ส่งผลกระทบต่อพืชผลทางการเกษตร
ขอให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ถ้ามีแหล่งเก็บแหล่งเก็บกักน้ำสำรองนะครับ ขอให้เก็บกักน้ำสำรองไว้ในพื้นที่นะครับ นอกเหนือจากการส่งน้ำตามระบบชลประทานปกติ รวมทั้งนะครับ ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ขอให้ให้ให้รับฟังและข้อความประชาสัมพันธ์นะครับ จากหน่วยงานราชการนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือให้พี่น้องเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำและการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานราชการด้วยครับ
สำหรับการเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน คือในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป ล่าสุดจังหวัดนครสวรรค์ เริ่มประสบปัญหาภัยแล้ง ทวีความรุนแรงต่อเนื่อง แม้ช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมายังไม่มีรายงานถึงความเสียหายจากพืชผลทางการเกษตร แต่การเปลี่ยนผ่านของฤดูกาลและปรากฏการณ์เอลนิโญที่กำลังแผ่ขยาย ส่งผลกระทบทำให้ฝนทิ้งช่วง ทำให้ชาวนาจำนวนมาก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องเตรียมหาวิธีรับมือ และป้องกันความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรที่อาจจะเกิดขึ้นได้